อ่าทีนี้ถ้าเราจะหาปริมาตรนะคะ เราก็มันก็คือปริมาตรที่อยู่ข้างในนะคะถ้าน้ำน้ำอยู่แค่ครึ่งถังด้วยนะ ไม่ใช่เต็มถัง เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันจะความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ตรงนี้อ่ะ หนึ่งจุดห้า เมตร นะคะ หนึ่งจุดห้า เมตร นะคะ ความสูงตรงนี้ งั้นเราจะคิดปริมาตร นะคะ ก็คือมันคือทรงกระบอกนั่นเอง ที่มี นะรัศมีนะคะ รัศมีตรงนี้ที่เราจะมาคิดก็คือ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ เมตร เพราะรัศมีคือ สอง เมตร แต่ต้องลบ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะเหลือ สอง ลบด้วย ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ คิดแค่ตรงนี้พอ นะคะ รัศมีคือ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็ความสูงก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร นะคะ หา ปริมาตร นะทรงกระบอก นะก็คือ พาย r กำลังสอง h นะคะ สูตร พายคือ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด r คือ หนึ่งจุดห้า นะคะ ยกกำลังสองก็คูณกันสองครั้งใช่ไหม h ก็คือ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะคะ หารเลย ยี่สิบสอง หารเจ็ด คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็คือ สิบจุด หกศูนย์ นะคะ ลูกบาศก์ เมตร นี่คือปริมาตรนะคะ สิบจุดหกศูนย์ แต่ว่าเราต้องมาคำนวณน้ำนะคะ ว่ามันไหลออกด้วยอัตราเร็ว ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อนาที เพราะฉะนั้น หนึ่ง เราต้องดูว่า ห้า เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ห้า ลูกบาศก์เมตร ใช้เวลา หนึ่ง นาที นะคะ อันนี้คือการคำนวณ เวลานะคะ ห้า ลูกบาศก์เมตร ใช้เวลา หนึ่ง นาที แต่ตรงนี้คือเท่าไหร่ สิบจุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ใช้เวลาเท่าไหร่ หนึ่งส่วนห้า คูณ สิบจุดหกศูนย์ นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ สิบจุดหกศูนย์ หาร ห้า นะคะ นะ ผลลัพธ์ออกมาจะได้เท่ากับ สองจุดหนึ่งสอง นะคะ เวลาตรงนี้หน่วยเป็นนาทีนะคะ เป็นคำตอบค่ะ